อ้าว
เฮ้ย เปลี่ยนชุดด้วย อะไรวะเนี่ย
แล้วถือมาเลยนะถือมาเลย
อะไรเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดี
งานลูกค้าเจฟไม่พร่องค่ะ
เซลล์สุดๆไปค่ะ
ฮะ
คุณครับวันนี้ร่วม
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ Oppo
อ๋อวันนี้ผมสนุกมากนะก็จริงๆมีโชว์ด้วย แล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าแบบเหมือนเจอเนื้อคู่เนื้อคู่นี่
ใช่ โอ้โห
ครับผมรู้สึกว่ามันใช้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเหมาะกับแบบความที่เราแบบ explore ไปได้หลายอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
ถูกใจถูกใจคุณสมบัติอะไรของ
เป็นเกียรติ
Reno 12
จริงๆถูกใจหลายอย่างถูกใจแต่เขากรออะไรอยู่ตรงนั้นฮะ
เจ๊
ครับผมจริงๆถูกใจหลายอย่างชอบ AI Studio เหมือนกัน รู้สึกว่าเราเหมือนแบบได้จินตนาการได้ explore ไปหลายอย่างดีจากแบบแค่รูปรูปเดียวอ่ะมัน gen ได้แบบหลายๆแบบทำให้เราได้เห็นว่าเออให้มันไปแบบนั้นก็ได้แบบนั้นมันสนุกมันสนุก แล้วก็
อ่า
จริงผมชอบฟีเจอร์ที่แบบ ทำให้คนที่หลับตาอยู่ลืมตา เพราะประสบปัญหานี้ เราก็ทิ้งไปหลายรูป
ชอบหลับตา
เออ
ใช่เพราะว่าเรารักเพื่อน
ชอบหลับตาด้วย
เออ
ใช่ตอนนี้เราก็ช่วยเพื่อนได้แล้ว
เออได้ใช้ความหล่อกับกล้องนี้ไปหรือยังคะ
เออ
ก็เรียกว่า มากกว่ามาตรฐาน
โอ้ถ้าถ่ายเจฟจาก Reno 12 คือจะ
ครับผม
เออ
ยิ่งกว่าเทพนะ
อ๋ออ๋อเกินไปพี่
<laughs>
แต่รออยู่แล้วก็รออีกได้
ก็หลอก
เออ
เออ
คือมันช่วย lighting แบบสมมติว่าเราเป็นแบบไหน มันก็ทำให้เราเป็นแบบนั้นที่ดีขึ้น ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยผม
อ่า
อืม
ชอบความเป็นแบบคงอัตลักษณ์ของเราไว้ แต่แบบไปแก้ lighting แก้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วอยากจะบอกอะไรถึงคนที่แบบอยากลองใช้
จริงๆอยากลองให้ลองมาใช้ดูเนาะแล้วมาลองมาไปที่ช็อปดู แล้วก็ลองแบบเล่นกับมันดู เชื่อว่าแบบจะได้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่าแค่โหมดกล้องโหมดเดียวอ่ะมันก็มีหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น Pro อย่างเช่น AI Studio อะไรเงี้ย Eraser ที่แบบลบคนออกไปได้ สมมุติว่าแบบว่าถ่ายติดใครอะไรเงี้ยก็เอาออกไปได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออใช้ได้บ่อย
ราคาละคุณ
ราคา
ราคาตอนนี้นะ
จับต้องได้
ก็คือนี่ก็เป็นเซลล์ท่านหนึ่งเลยนะ
ว้า
<laughs>
ราคานะฮะ
อ๋อ
จริง ๆ ราคาเนี่ยอยู่ตัวที่เป็น Pro เนี่ยจะเป็น1 19999
เออ
ครับผมส่วนที่เป็นตัวรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่
สอง
141
เริ่มต้น1499
1499 แล้วก็1699ใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่
ส่วนรุ่นเล็กสุดเริ่มต้นที่12,000
อุ้ย
ส่วนรุ่นเล็กสุดคือจะเป็นสี่กล้องใช่ไหมครับผมก็ราคาประมาณ12,000
อ่า อุ้ยจับต้องได้สุดๆมาฝากคุณแฟน
ต้นใช่
ฝากหน่อยค่ะคนที่กำลังมองหา โทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์ครับผม ก็ฝากคนที่กำลังมองหาโทรศัพท์นะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไม่รู้จะใช้รุ่นอะไรดี แล้วก็ตอนนี้คิดไม่ออกว่าแบบกำลังอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ หรือว่าหาโทรศัพท์ที่มันตรงกับใจไม่เจออะไรเงี้ยเรามารุ่นนี้ดูก่อน
อ่า
แล้วก็ลอง experience กับมันเนาะแล้วก็ explore กับมันดูว่าเราถูกใจมันหรือเปล่า
อืม
เออผมว่ามันอยู่ที่เราแหละ ถ้าเราโอเคเรา enjoy กับมันเราก็ลุยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันอยู่ในเราได้เห็นแบบว่าฟีเจอร์มันผมก็เวอร์เวอร์เหมือนกันแบบ drop test อะไรเงี้ยรับน้ำหนักได้50
อ่า
กิโล เปื้อนน้ำมันเปื้อนน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าเวอร์แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือ ไม่มีสัญญาณแต่โทรหากันได้
อ่า
สมมุติเพื่อนใช้ Reno อยู่แล้วก็โทรหากันได้เลย
โอ้ย
จมลึกแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะจมน้ำลึกแค่ไหนก็ได้
ใช่ครับผม จมหลุมรักครับลึกแค่
โอ้
อะไรนะ
จมหลุมรักมันก็ยังใช้ได้
ใช่ ใช่ครับผม
อู้เก๋
ลดอ่ะ
เลิศจริง อ่ะล่าสุดกับคอนเสิร์ต
อ่ะคุณ
พี่ตูน Bodyslam
ครับ
อลังการมากแล้วก็คือแบบทุกคน ชื่นชมกับความสามารถของเจฟ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆต้องบอกว่าแฟนๆบรินี่เปลี่ยนเป็นสองฝั่งแล้วนะกอง ต้องบอกว่าแฟนคลับ พี่ๆ Bodyslam แบบว่าต้อนรับอบอุ่นมากทุกวันวันแรกตื่นเต้นมากเพราะว่า
เออ เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยเขาจะรู้จักเราไหมเขาจะแบบเคยได้ยินเพลงเรามาไหมอะไรเงี้ยแต่เขาต้อนรับเราอบอุ่นมาก
เออ แล้วปรากฏว่าเสียงกรี๊ดกระหึ่มฮอมาก
ใช่แบบรู้สึกว่าโอ้โหแบบเติมเต็มมากแล้วก็ยิ่งได้ไปขึ้นแบบเวทีกับคนที่แบบ ผมตั้งวงล็อกอ่ะคือหนึ่งในไอดอลตอนเด็กๆคือผมคือพี่ Bodyslam เลย
อ่ะ
ที่ผมตั้งวงแล้วก็เริ่มเรียนร้องเพลงอ่ะแล้ววันหนึ่งได้ขึ้นกับเขาแล้วเขาร้องเพลงผมอ่ะก็
แฟนๆบอกเจฟเอาอยู่ตลอด
จริง
ทุกตอน
หลังเวทีได้พูดคุยกับพี่ตูนบ้าง
ก็ได้คุยกับพี่ตูนตลอดแล้วก็แบบพี่ตูนก็แบบคือพี่ตูนเป็นคนที่ humble มาก
อืม
จะเห็นแบบเขาจะแบบผมก็ไม่รู้ก็แข่งกันไหว้อ่ะ
รับน้องมาก เออ เออ
<laughs> แข่งกันไหว้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้เขาระดับนี้แล้วเขายัง humble กับเราเขายังคุยกับเราแบบเขายังแบบขอบคุณนะที่เรามาเราต่างหากสิ่งที่ต้องขอบคุณเขาขอบคุณพี่ๆเขาที่ชวนเรามาอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมไม่มีอะไร
อะไร
bye bye แฟนคลับ
แฟนๆชื่นชมว่าเจฟ
อ๋อ
ครับ
พ่นพลังแบบเหลือล้นมากก็คือหลายวันนะพลังของเจฟไม่ตกเลย
3 วันไม่ตกเลย
โอ้ผมว่าคนที่น่าชื่นชมมากกว่าคือพี่ๆ Bodyslam มากกว่า
อืม
คือแบบทุกคนน่ะถ้าเราได้เห็นนะคือแบบ พี่ปิ๊กเงี้ยนิ้วหลุดออกมาครับแล้วก็ใช้กาวตาช้างในการแปะเล็บตัวเองเข้าไป
อ่า
พี่ยอดนี่คือแปะเต็มหลัง
เออ
พี่ตูนคือ3วันรวมกันเนี่ย100 กว่าเพลงนะ 35 36เพลงเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะโอ้
อ่าอ่า
ผมอะแบบนิดเดียวเลยผมว่าเสียงพี่เขามากกว่าที่ไม่ตกเลยได้ไงพี่ Bodyslam อะไรเงี้ยที่เล่นกันแบบขนาดนี้
อืม ตอนที่เขาติดต่อมารีบตอบตกลงเลยไหมครับรีบเคลียร์คิวให้พี่ตูนเลยไหมครับ
ว่างเลย
เออว่างเลย
โอ้โหมันแบบครั้งหนึ่งได้ขึ้นกับพี่ๆเขาเป็นตำนานขนาดนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบแค่ได้ยินตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก็ถ้าไม่ควบคุมตัวเองก็ร้องไห้แน่นอน
อืม อืม
แต่เห็น moment เจฟกับพี่ตูนแบบซึ้งใจซึ่งกันและกันก็แบบโอ้โห
แต่ว่า
แล้วยิ่งเขาบอกว่าเขาก็เป็นแฟนคลับคุณนะ
โอ้มันเกินไปพี่คือผมมาใช้เพลงเขาในการ warm up
เออ
อืม
ตอนก่อนไปเรียนร้องเพลงก่อนแบบเพลงเปราะบางเงี้ย
เออ
แล้วเขามาบอกผมว่าพี่ใช้เพลงเราเป็นเพลง warm up นะ
ใช่
โอ้ พี่มันจะ complete ผมจะเป็นสิ่งที่ complete เกินไปนะ
<laughs> เรียกว่าตอนนี้คือชีวิต
สิ่งคอมพิว
เออ
ศิลปิน complete แล้วติ่งก็ complete ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบเหมือนมีแบบทุกวันก็มีสิ่งที่อยากจะบอกพี่เขาบนเวทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะบอกให้เขาได้รู้ว่าแบบเขาเป็น
เออ เออ
inspiration นะ
อ่า
ว่าแบบเขาเติมเต็ม การแบบเป็นศิลปินของเราอ่ะเขาชื่นชมว่าเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยแต่การที่เราเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยก็เรียนรู้มาจากรุ่นก่อนๆนั่นแหละรุ่น legend นั่นแหละที่เราแบบเรียนรู้มาอะไรเงี้ย
แต่คุณก็ไปล่าแฟนคลับ
อืม
Bodyslam มาได้เต็มไปหมดเลยนะ
ก็ยินดีต้อนรับครับ <laughs> ก็ดีครับผมแล้วก็ หวังว่าแบบหลายคนจะแบบ ได้ฟังเพลงของเราบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงที่ แบบต้อนรับอย่างอบอุ่น
แล้ว moment ที่พี่ตูนได้ร้องเพลงเราคู่กับเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าหน้าผมน่าจะอยู่ในหน้าสื่อทุกวันแล้ว
เออ
หน้าผมแบบ
บานมากนะยิ้มหน้า
เออ
คือบางทีก็ลืมร้องก็ได้เพราะว่าฟังเพลินมากแล้วเรารู้สึกมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเราไม่คิดว่าชาตินี้เราจะได้ฟังอะนะ
บาน เออ
อืม
เพลงของเราในเวอร์ชั่นที่ตูนร้อง
พี่ตูน
เออ
โอ้โหมันฟินมาก
เกือบลืมเนื้อเหรอคะหรือยังไง
ลืมไปแล้วว่าร้องยังไง
ลืมไปเลยว่าต้องร้องยังไง
ลืมไปเลยร้องยังไง
ร้องตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอีกเรื่อง
ล่าสุดเขาเพิ่งครบรอบไปวัน 4 ปีของคุณวันเสาร์เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ก็อบอุ่นมากทุกคนเข้ามาแล้วก็ทุกคนที่ดูคอนเสิร์ต Bodyslam อยู่ เปิดดูไลฟ์ในเพลงยาพิษ โยกไปด้วย โยกไปด้วยดูไปด้วยรู้สึกว่าทุกคนมีความพยายามมากแล้วก็ทุกคนน่ารักที่มาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งวันนี้เองก็ตามที่จริงๆอ่ะมันเป็นงานปิดแล้วก็แบบที่มันน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจกันแม้ว่าจะอัดแน่นกันอยู่เป็นโซนๆนั้นก็ตามขอบคุณนะจ๊ะ
อืม
เอ้
เอ
ย
อ ความอบอุ่นมันมากขึ้นในทุกๆวันไหมครับเจฟ
ครับมันอบอุ่นมากมันเหมือนแบบมันครอบครัวจริงๆ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมเป็นยังไงก็ได้เลยอ่ะผมแบบ คือเราไลฟ์เราก็เป็นอะไรก็ได้เราพูดอะไรก็ได้ไปเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันน่ารักที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดคือเมื่อเราพูดอะไรก็ได้ครับเราเป็นอะไรก็ได้แล้วเขาก็รักเราสิ่งที่เราเป็นแล้วเราก็รักเขาในสิ่งที่เขาเป็น
จะมีของขวัญครบรอบ4 ปีไหมให้แฟนๆอ่ะ
ผมเป่าเค้กไปแล้วแต่เค้กนั้นผมกินเองนะจ๊ะ
อ่ะ
แล้วไม่มีอะไรพิเศษที่คุณวันเสาร์
หมายถึงแบบงานอีเวนท์ที่แบบ
ผมมีให้ติดตามเสมอ
เอ
แต่เราก็ค่อยๆปล่อยออกมาแต่ว่าที่จะถึงนี้เร็วๆนี้คือหนัง
อ
GDH เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับ
อ่ะล่าสุด ไลฟ์กับคุณนนทนนท์เนาะ
ครับ
แฟนๆเขากรี๊ดอ่ะ
ผมไม่ได้ไลฟ์กับเขาผมจะเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันตานนท์มันทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขากำลังแบบโปรโมททัวร์สี่ภาคเขาอยู่
เออ
เราก็เลยไปแจมซะหน่อย
แล้วก็เลยอยากรู้ว่าโชว์เขาจะมีอะไรพิเศษอย่างการตีลังกาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าให้ผมตีลังกาให้ดูก่อน
เออ
อ๋อ
คิดว่าผมทำไม่ได้เนี่ย
เออ
แต่ผมก็ทำไม่ได้แหละครับ
ซึ่งทำได้ไหม
มันก็เลยขยี้ความจิ้นไปอีกใช่ไหมคะเฮ้ยอีกแล้วความแรงอีกแล้ว
จะมีอาการสิ
มันเต้นมันฟิน
เออ
ไม่จบ
เออ
คือเหมือนเดิม ใช่ทุกคนครับ
อืม
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็แบบอยากฝากไปเลยเนี่ยเดี๋ยวนนท์มีทัวร์สี่ภาคก็ฝากทุกคนที่ใครชอบนนท์ก็ฝากติดตามนนท์ด้วย
จะไปกับเขาด้วยได้ไง
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแต่ว่าสนับสนุนเพื่อนดันหลังเพื่อน
อ๋อ
ตอนนี้มีทั้งนนท์เจฟเจฟนนท์แล้วนะคะ
ครับผม
เออ
เป็นอะไรก็เป็นไปครับผม
เออ
นนเจ็บนนไม้เจ็บ
เออ
เจ็บไม้ ต็มไปหมดเลย
อันนั้นเป็นหน้าที่ของแฟนคลับคนเดียวนะ
เออ
เออ
ผมเป็น
รู้สึกไงเวลาเราอยู่กับใครแบบมันแบบเคมีมันเข้าอย่างเงี้ย
เออเคมีมันได้
ผมรู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะมีความสุขนะในแต่ละ
อืม
<laughs> สิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยผมก็ enjoy นะเขาสามารถทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าในสุดท้ายในชีวิตจริงก็คือเราต่างเป็นศิลปินเป็นนักแสดงทุกคนที่แบบมาร่วมงานด้วยกันแบบน่ารักน่ารักเนาะส่วนเขาจะ ship อะไรความสุขของเขาเรื่องเขาเลยอะไร
ตามสบาย
แต่ที่ขำแรงสุดก็คือขำกับนนท์นะคะ
ครับ
คุณขำกับนนท์มาก
เฮ้ยนนท์คือมันฮาครับพี่ผมแค่คิดหน้าตะนนท์ผมก็ขำแล้ว
<laughs> มันจักจีเหรอหรือยังไงคุณ
เออมันจะกระจีมันแบบคือเราเล่นกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
เออ
<laughs> ก็ตลก
เอา
<laughs>
โอเคไหม
ครับ
โอเคครับคุณเจฟ
โอเคขอบคุณค่ะเจ
ขอบคุณพี่